รัสเซียซ้อมรบเราก็เอาด้วยนะครับที่ผ่านมาไทยทำแบบนี้มาโดยตลอด ทำแบบนี้เพราะเอาตัวรอดให้ได้ นะครับเราเป็นประเทศเล็กๆเทียบกับสหรัฐอเมริกาก็เท่ากับหนึ่งในมณฑลของสหรัฐอเมริกาเทียบกับจีนก็เท่ากับ นะ หนึ่ง มณฑลของจีนนะครับหนึ่งมลรัฐของสหรัฐอเมริกานะซึ่งดูๆแล้วเนี่ยไทยก็ต้องใช้วิธีการเอาตัวรอดด้วยวิธีนี้ ใครสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับไทยก็เอาด้วยไม่เอาความขัดแย้งของชาติอื่นมาเป็นความขัดแย้งของชาติไทยนั่นเอง สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว V6 News นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจ นะครับเป็นเรื่องราวของการต่างประเทศนะครับการต่างประเทศวันนี้ก็คงจะ มีประเด็นร้อนๆที่เกี่ยวข้องกับประเทศไทยเพราะตอนนี้จีน จะยกระดับความร่วมมือทางทหารกับประเทศไทย เริ่มต้นรัสเซียก็เตือนไอซ์แลนด์เจอดีแน่นะครับหลังปิดสถานทูตในมอสโก รัสเซียออกมาระบุว่าพวกเขาดำเนินการตอบโต้อย่างแน่นอนหลังจากที่ไอซ์แลนด์ กลายเป็นประเทศแรกฮะที่สั่งปิดสถานทูตในกรุงมอสโก รัสเซียบอกว่าทุกประการที่ทำต่อต้านรัสเซียเรยาวิกจะนำมาประกอบการตอบโต้กลับอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้กระทรวงการต่างประเทศของรัสเซียระบุในถ้อยแถลงกล่าวหาไอซ์แลนด์ว่ากำลังทำลายความสัมพันธ์ของทั้งสองประเทศ ฝรั่งเศสก็เตรียมประมูลพระพุทธรูปโบราณนะครับราคา37ล้านบาท พระพุทธรูปจีนหายากที่ถูกพบในครอบครัวหนึ่งในฝรั่งเศสเป็นส่วนหนึ่งของ ชุดพระพุทธรูปจีนที่สาบสูญไปคาดว่าจะมีมูลค่า1ล้านยูโรหรือราว37ล้านบาท เมื่อมันถูกนำ <coughs> ขึ้นประมูลในวันที่13มิถุนายนที่กรุงปารีสนะครับในขณะที่ เชื่อ ปูตินขาสั่นนะฮะ เซเลนสกี้นะคุยทุกอย่างเป็นไปด้วยดีนะครับการโจมตีตอบโต้ใหญ่ของยูเครนเริ่มขึ้นแล้ว ประธานาธิบดีโวโลดิมีร์เซเลนสกี้นะครับของยูเครนเริ่มปฏิบัติการโจมตีตอบโต้กำลังอยู่ระหว่างการบริการนะครับและทุกอย่างเป็นไปในทิศทางบวก สวนทางกับคำกล่าวอ้างของประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินของรัสเซียนะครับความเห็นซึ่งเกิดขึ้นขณะที่จัสตินทรูโดนายกรัฐมนตรีของแคนาดาเดินทางไปเยือนกรุงเคียฟ และวิจารณ์มอสโกเกี่ยวกับเหตุน้ำท่วมอันเนื่องมาจากกรณีเขื่อน คาคอฟคานะครับแตกจากการถูกโจมตี นะครับในขณะที่สงครามจะลุกลาม ฝรั่งเศสก็เตือนอิหร่านเสียงเข้มนะครับ หยุดหนุนรัสเซียรุกรานยูเครนในทันที ประธานาธิบดีเอมานูเอลมาครองของฝรั่งเศสนะครับเรียกร้องให้ ประธานาธิบดีของอิหร่านหยุดการสนับสนุนปฏิบัติการรุกรานยูเครนของอิหร่านในทันที หลังจากกล่าวหาว่าประเทศแห่งนี้มีความเกี่ยวข้องกับการจัดหาโดรนโจมตีให้กับทางมอสโกนะฮะ พัฒนาการครั้งใหญ่ของยูเครนปรากฏว่ากระทรวงกลาโหมบอกว่าพร้อม เจรจาทำดีลกับทางฝั่งของรัสเซีย คำพูดคราวนี้ของรัฐมนตรีกลาโหมของยูเครนนะครับก่อให้เกิดความเปลี่ยนแปลงใหญ่โตมากน้อยแค่ไหนบางทีก็อาจจะขึ้นอยู่กับว่าเขากำลังหมายถึงอะไรกันแน่ จากคำแถลงของเขานะครับซึ่งยานเกราะฐานราบ M2A2 นะครับ Bradley นะครับที่ได้จากสหรัฐอเมริกาและถัง MSS ขออภัยฮะ M555 นะครับ จาก M55S นะครับจากสโลโวเนียระหว่างการฝึกรบของกองกำลัง พลน้อยนะฮะยานเกราะที่ 47 กองกำลังยูเครนณสนามฝึกแห่งหนึ่งซึ่งก็เป็นภาพที่เกิดขึ้น ในขณะที่รัสเซียก็มีการเผยแพร่คลิปเย้ย รถถัง สมัย ตะวันตกนะโดนขยี้นะครับ ในปฏิบัติการโจมตี กลับของยูเครน ชุดวิดีโอที่ถูกสื่อมวลชนรัสเซียเผยแพร่อ้างว่าเป็นรถถัง Leopard 2A6 นะครับ1คันนะซึ่งเป็นยานเกราะรบแบลลี่ที่ผลิตโดยสหรัฐอเมริกาหลายคันนะ อยู่ในสภาพได้รับความเสียหายยับเยินในระหว่างปฏิบัติการโจมตีตอบโต้ของยูเครนในแคว้นซาโปริเซียนะครับแต่ประสบกับความล้มเหลว ส่วนคลิปอีกภาพเป็นการบันทึกทหารของยูเครนเองเป็นภาพรถถังเลดเพิร์ด 2A4 นะครับได้รับความเสียหายอย่างหนัก จากทุ่นระเบิดระหว่างความพยายามฝ่าแนวหน้าใกล้เมือง โอเรฟคอฟในแคว้นซาโปริเซียนะครับแต่ก็ประสบกับความล้มเหลว นะครับในขณะที่ทรัมป์โดนฟ้องข้อหาหนัก นะครับเก็บเอกสารลับ ของเพนตากอนสมคบคิดขัดขวาง ยุติธรรมและสหรัฐอเมริกา มีอึ้งกับภาพชุดซุกไว้ในห้องสุขาเจ้าตัวลั่นนะฮะ ลุยเตรียมเลือกตั้งถึงถูกตัดสินว่าผิดก็ตาม สำนักข่าวเอเจนซี่นะครับรายงานว่า อดีตผู้นำประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาโดนัลด์ทรัมป์ถูกสั่งฟ้องโดย กระทรวงยุติธรรมของสหรัฐอเมริกา37กระทงในข้อหาเก็บเอกสารสหรัฐอเมริกา เกี่ยวข้องกับความลับของนิวเคลียร์ทำให้ความมั่นคงของสหรัฐอเมริกาตกอยู่ในความเสี่ยง สมคบคิดและขัดขวางกระบวนการยุติธรรมของสหรัฐอเมริกาภาพเปิดเผยสุดอึ้ง กล่องเอกสารลับสหรัฐ ตั้งในห้องน้ำ ไปจนถึงห้องวอลลุ่มในคฤหาสน์มอเอลาโกรัฐฟลอริดา ขณะที่เจ้าตัวยืนยันยังคงอยู่ในการเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาในปี 2024 ต่อไป ถึงแม้ว่าจะถูกตัดสินว่ามีความผิดก็ตาม ในขณะที่ยูเครนก็สูญเสียทหารเป็นจำนวนมาก พร้อมรถถังในภารกิจฆ่าตัวตายตามคำแนะนำของอังกฤษ ภาพนิ่งจากคลิปวิดีโอสังเกตให้เห็นว่านะครับเป็นยานเกราะของทหารยูเครนที่ถูกทำลายณสถานที่ซึ่งไม่มีการระบุในแคว้นโดเนสทางตอนใต้ของยูเครนขณะที่ ยูเครนกำลังพยายามรุกตอบโต้ครั้งใหญ่ นะครับ พวกผู้สังเกตการณ์ทางทหารทั้งอเมริกันและยุโรปในยูเครนพูดถึงความพยายามของกองกำลังยูเครน2วันที่ผ่านมาว่าเป็นภารกิจฆ่าตัวตาย ซึ่งละเมิดกฎเกณฑ์พื้นฐานทั้งหลายของยุทธวิธีทางทหารถ้าคุณต้องการที่จะเปิดการรุก โดยมีทหารอยู่10กว่ากองพลน้อยและมีรถถังอยู่ไม่กี่สิบคันคุณต้องรวมศูนย์กำลังเหล่านี้และพยายามที่จะเจาะทะลวงแต่ฝ่ายยูเครนวิ่งพล่านไปทั่ว ในทิศทางต่างๆกันทั้ง5ทิศนายทหารอาวุโสชาวยุโรป ผู้หนึ่งบ่นพึมพำถึงปฏิบัติการที่ล้มเหลวของยูเครน ในขณะที่เหตุการณ์ช็อกเกิดขึ้นบอริสจอนสันอ้าง โดนบีบประกาศให้ลาออกนะครับจากรัฐสภาของสหรัฐอเมริกาหลังปาร์ตี้เกต พ่นพิษนะครับ นายก ริชชี่ซูเน็กนะครับแฉ โดนแฉไฟเขียวบัญชีแจกเครื่องราชอิสริยาภรณ์ สำนักข่าวเอเจนซี่กับสำนักข่าว AP นะครับรายงานว่ากลายเป็นโดมิโน ตามหลัง มีสสอังกฤษลาออกจากอดีตผู้นำบอริสจอนสันที่ประกาศลาออกจากสภาอังกฤษ อ้างโดนบีบให้ออกหลังโดนตั้งกรรมการสอบสวนคดีเขาทำให้สภาสำคัญผิดเรื่องปาร์ตี้เกต เป็นจอห์นสันปาร์ตี้ในสวนระหว่างอังกฤษล็อกดาวน์ ด้านนายกรัฐมนตรีอังกฤษคนปัจจุบันริชชี่ซูแน็ก โดนเปิดโปงแอบไปไฟเขียวบัญชีแจกเครื่องราชอิสริยาภรณ์ให้กับคนใกล้ชิด สื่อ The Guardian ของอังกฤษนะรายงานว่านายเจมส์อดัมกลายเป็นสมาชิกคอนเซอร์เวทีฟนะครับรายล่าสุดที่ลาออกภายใน 24 ชั่วโมงหลังจากที่อดีตนายกรัฐมนตรีอังกฤษผู้ผลักดัน Brexit บอริสจอนสันตัดสินใจลาออกจากตำแหน่งสสอย่างกระทันหันนะครับ อีกเหตุการณ์หนึ่งก็เซเลนสกี้ ลงทุนทั้งขู่ทั้งวิงวอน แต่สหรัฐอเมริกาพูดชัดแล้วยังไม่ถึงเวลารับยูเครน เข้าร่วมกับนาโต้ มีความเป็นไปได้ที่พันธมิตรตะวันตกจะไม่เชิญยูเครนเข้าร่วมกับสมาชิกองค์การสนธิสัญญาแอตแลนติกเหนือหรือนาโตนะครับระหว่างสงคราม แต่ปัจจุบันยังคงอยู่ระหว่างการเจรจากับภาษาที่ใช้ส่งสัญญาณถึงคำมั่นสัญญา ระยะยาวที่มีต่อยูเครนจากการเปิดเผยของเอกอัครราชทูตของสหรัฐอเมริกาประจำนาโตนะครับที่ให้สัมภาษณ์กับ Politico เว็บไซต์การเมืองของฝั่งของสหรัฐอเมริกา อีกประเด็นที่น่าสนใจและเกี่ยวข้องกับพวกเราครับปรากฏว่าจีน พร้อมยกระดับความสัมพันธ์และความร่วมมือกับทหารไทยท่ามกลางความตึงเครียดปักกิ่งและก็วอชิงตัน จีน พร้อมยกระดับความร่วมมือทางทหารและธำรงไว้ซึ่งเสถียรภาพกับไทยโดยมีแผนซ้อมรบร่วมกันต่างๆในปีนี้นะครับความเคลื่อนไหวที่มีท่ามกลางสถานการณ์ความตึงเครียดระหว่างปักกิ่งกับวอชิงตันตามรายงานของหนังสือพิมพ์ South China Morning Post นะครับ พลเอกหลี่ชางฟูนะครับรัฐมนตรีกลาโหมของจีน มอบคำประกัน นะฮะคำรับประกัน ดังกล่าวกับพลเอกณรงค์พันธ์ จิตแก้วแท้ผู้บัญชาการทหารบก ระหว่างพบปะพูดคุยกันที่กรุงปักกิ่งบอกว่าจีนพร้อมทำงานร่วมกับไทยในการทำความข้อตกลงอันสำคัญ ที่เห็นพ้องต้องระหว่างเจรจากับผู้นำทั้งสองประเทศไปทำให้เกิดประโยชน์และผลักดันความร่วมมือด้านการทหารเพิ่มมากขึ้นโดยเฉพาะอย่างยิ่งระหว่างสองกองทัพ กระทรวงกลาโหมจีนอ้างคำกล่าวของพลเอกหลี่การพบปะครั้งนี้นะฮะเกิดขึ้น7 เดือน หลังจากประธานาธิบดีสีจิ้นผิงและพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีของไทยพบปะหารือกันนอกรอบประชุมความร่วมมือเศรษฐกิจ ในเอเชียแปซิฟิกในกรุงเทพนะครับพลเอกหลี่เผยว่าทั้งสองประเทศ มีแผนซ้อมรบร่วมกันในปีนี้นะครับนั่นก็ รวมถึงการซ้อมรบอีก2ครั้งนะครับ หนังสือพิมพ์ South China Morning Post ระบุว่าบรรดาความท้าทายด้านความมั่นคงเหล่านั้นก็รวมถึงความตึงเครียด เพิ่มขึ้นระหว่างจีนกับสหรัฐอเมริการะหว่างการปราศัยเปิดตัว ต่อเวทีนานาชาติครั้งแรกเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว นะครับที่ประเทศสิงคโปร์พลเอกหลี่กล่าวว่ามีบางประเทศกำลังเร่งแข่งขันสะสมอาวุธในเอเชียและบอกกับปักกิ่งและวอชิงตันจำเป็นจะต้องหาทาง ทำความเข้าใจเพิ่มเติมท่ามกลางความตึงเครียดระยะยาวที่กว้างขึ้นเรื่อยๆ นะครับพลเอกณรงค์ระบุว่าไทยชมเชยและสนับสนุนจีนอย่างเข้มแข็งในบทบาทปักกิ่ง ในการธำรงไว้ซึ่งเสถียรภาพและความมั่นคงในภูมิภาคนะครับสำนักข่าว South China Morning Post นะครับรายงานโดยอ้างถ้อยแถลงของกระทรวงกลาโหมของจีน ถ้อยแถลงของกระทรวงกลาโหมของจีนระบุว่าพลเอก ณรงค์พันธ์นะครับกล่าวว่าทั้งสองประเทศเป็นเพื่อนที่ดี คู่หูเป็นเครือญาติและเป็นเพื่อนบ้านซึ่งบรรลุเป้าหมายมีความร่วมมือที่ผลิตออกมาต่างๆทั้งในขอบเขตการค้าวัฒนธรรมและการแลกเปลี่ยนระดับสูง ในเชิงปรากฏการณ์นะสิ่งที่น่าสนใจตอนนี้นะ การรุกอย่างเต็มรูปแบบของยูเครน ปรากฏว่าประสบกับความล้มเหลว ทหารของอังกฤษทหารของสหรัฐอเมริกาเองก็มองว่าปฏิบัติการที่ยูเครน ทำอยู่เป็นการฆ่าตัวตายทางการทหารก็วิ่งพล่านไปตามพื้นที่ต่างๆสุดท้าย โดนทหารของทางฝั่งรัสเซียถล่มยับ นะครับที่ผ่านมาก็มีการถล่มเขื่อนนะครับเพื่อเอาชนะทางทหารแต่ก็ไม่ประสบความสำเร็จ นะครับอย่างไรก็ดีนะฮะทาง จัสติน ทรูโด นายกรัฐมนตรีของ แคนาดานะก็เดินทางไปพบกับ ทางเซเลนสกี้ผู้นำของยูเครนซึ่งเป็นอดีตดาวตลก ปรากฏว่าสิ่งที่เกิดขึ้นจนถึงขณะนี้ยูเครนกำลังพ่ายแพ้ และพ่ายแพ้อย่างต่อเนื่อง การถูกเยาะเย้ย นะครับจากทางฝั่งของรัสเซีย นะครับโดยการนำภาพมาเผยแพร่ว่าเป็นรถถังของทางฝั่งสหภาพยุโรปโดยเฉพาะเยอรมนีนั้นและก็สหรัฐอเมริกาส่งให้กับยูเครนสุดท้ายก็ พังพินาศพร้อมศพของทหารยูเครนจำนวนมาก ในเชิงงานสังเคราะห์ที่เกี่ยวข้องกับพวกเรานะครับคงหนีไม่พ้นเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างไทยกับจีน ที่ผ่านมามีความร่วมมือระหว่างไทยกับจีนอย่างต่อเนื่องก่อนหน้านี้ นะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมของทางฝั่งสหรัฐอเมริกาพยายามที่จะขอพบกับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมของจีน แต่รัฐมนตรีกลาโหมของจีนก็ปฏิเสธที่จะพบต่อมาก็มาเจอกันนอกรอบโดยบังเอิญขณะที่มีงานเลี้ยงเกิดขึ้น นะครับขณะที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศของจีนแอนโทนีเคมบริงขออภัยฮะของสหรัฐอเมริกาแอนโทนี เคมบริงก็จะเดินทางไปพบกับ รัฐมนตรีต่างประเทศของทางฝั่งของจีน นะครับสถานการณ์โดยรวมตอนนี้สหรัฐอเมริกากำลังคงเสียเปรียบ นะครับจึงพยายามที่จะเปิดทำการเจรจา ในขณะที่เอเชียแปซิฟิกปรากฏว่ามีการสั่งสมอาวุธ นะครับหลังจากที่สหรัฐอเมริกาปลุกกระแส การทำสงครามระหว่างจีนกับไต้หวันนะครับการที่จีนประสานความร่วมมือนะครับจะยกระดับทางการทหารและทำการซ้อมรบอีกอย่างน้อย2ครั้งกับประเทศไทย คงเป็นการกระชับมิตรเกิดขึ้นมีคนตั้งข้อสังเกตว่าตกลงไทยจะไปทางไหน จะไปทางฝั่งสหรัฐอเมริกาหรือทางฝั่งจีนดีหลักการบริหารของไทยเรียกว่าหลักการ balance of power หรือการสร้างสมดุลของอำนาจ เราจะไม่ไปซ้ายเราจะไม่ไปขวาจีนซ้อมรบเราก็ไปนะสหรัฐอเมริกาซ้อมรบเราก็เอาด้วย นะครับ ทางรัสเซียซ้อมรบเราก็เอาด้วยนะครับที่ผ่านมาไทยทำแบบนี้มาโดยตลอด ทำแบบนี้เพราะเอาตัวรอดให้ได้ นะครับเราเป็นประเทศเล็กๆเทียบกับสหรัฐอเมริกาก็เท่ากับหนึ่งในมณฑลของสหรัฐอเมริกาเทียบกับจีนก็เท่ากับ นะ หนึ่งมณฑลของจีนนะครับหนึ่งมลรัฐของสหรัฐอเมริกานะซึ่งดูๆแล้วเนี่ยไทยก็ต้องใช้วิธีการเอาตัวรอดด้วยวิธีนี้ ใครสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับไทยก็เอาด้วยไม่เอาความขัดแย้งของชาติอื่นมาเป็นความขัดแย้งของชาติไทยนั่นเอง ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดี ผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
บรรพบุรุษของไทยแต่โบราณ ปกบ้านปกเมืองคุ้มเยา เสียเลือดเสียเนื้อมิใช่เบา หน้าที่เรารักษาสืบไป
ลูกหลานเหลนโลนภายหน้า จะต้องมีพระสุธาอาศัย
อนาคตจะต้องมีประเทศไทย ไม่ยอมให้ผู้ใดมาทำลาย
ถึงขู่ฆ่าล้างโคตรก็ไม่หวั่น จะสู้กันไม่หลบหนีหาย
สู้ตรงนี้สู้ที่นี่สู้จนตายถึงเป็นคนสุดท้ายก็ลองดู
บ้า เมืองเราเราต้องรักษา อย่าทำลายเชิญมาเราสู้ เกียรติศักดิ์ของเราเราเชิดชู เราสู้ไม่ถอยจนก้าวเดียว บรรพบุรุษของไทยแต่โบราณ ปกบ้านป้องเมืองคุ้มเยา
เสียเลือดเสียเนื้อไม่ใช่เบา หน้าที่เรารักษาสืบไป
ลูกหลานเหลนโลนภายหน้า จะต้องมีพระสุธาอาศัย
อนาคตจะต้องมีประเทศไทย มิยอมให้ผู้ใดมาทำลาย
ถึงขู่ฆ่าล้างโคตรก็ไม่หวั่น จะสู้กันไม่หลบหนีหาย สู้ตรงนี้สู้ที่นี่สู้จนตาย ถึงเป็นคนสุดท้ายก็ลองดู
บ้านเมืองเราเราต้องรักษา อย่าทำลายเชิญมาเราสู้ เกียรติศักดิ์ของเราเราเชิดชู เราสู้ไม่ถอยจนก้าวเดียว